ผม ผมมีข้อสังเกตว่าจู่ๆคนจะเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือเนี่ย โดยมากคนเหล่านั้นกำลังไปคลุกฝุ่น คลุกคลีกับเรื่อง กับเรื่อง สามสองแปด สามสองแปด สามสองแปดกับพรบคอมพิวเตอร์ กับ พี ดี พี เอ จะไปคลุกคลุกอยู่ใน การหมิ่นประมาท ไปมีการกล่าวหาใครคนใดคนหนึ่ง โดยที่ในสังคมเนี่ยเป็นนามธรรมที่พิสูจน์ได้ยาก เมื่อพิสูจน์ได้ยากคนที่ถูกกล่าวหาเนี่ยเขาจะต้อง มีสิทธิ์ในการต่อสู้หรืออาจจะใช้ข้อข้อเทคนิคในข้อกฎหมายเนี่ยสามารถร้องเรียนคุณได้หรือแจ้งความคุณได้ใครไปอยู่จุดนี้เมื่อไหร่ ผมสังเกตหลายคนที่มาอยู่กับฝั่งลุงพลตอนแรกเนี่ย ด่าแทนลุงพลอะไรลุงพลนะจู่ๆพอไปคุกฝุ่นนานๆเริ่มจะ แย่ขาเข้าคุก นะครับ ไปไปมามาเงียบไปเงียบไป แล้วก็เรื่องทั้งหมดมันก็จะกลายเป็นเหมือนมวยล้มต้มคนดูสุดท้ายสังเกตมาก แล้วคนนี้ก็จะมาด่าลุงพลเลยเอ้ย หนึ่งมันมีบางคนไปด่าลุงพลเลย แต่ปัจจุบันนี่แปลกๆนิดนึงก็คือ ต้องพยายามให้ตัวเองเป็น เอฟ ซี ลุงพลอยู่ หรือต้องรักษา ความเป็นยูทูบเบอร์ลุงพลไว้ แต่เอาข้อมูลที่มันไม่สามารถพิสูจน์ได้เนี่ย หันมาทำลายฝ่ายเดียวกันเองผมผม ผมตั้งข้อสังเกต ดังนั้นคนที่จู่ๆ จากหน้ามือไปหลังมือโดยมากก็จะมีปัญหา ไปเฉียดเฉียดมาตราสามสองแปด กับพรบคอมพิวเตอร์มาตราสิบสี่ที่เขาพยายามพูดมาตราสิบสี่ สิบสี่ สิบสี่คอมพิวเตอร์ นะครับอันนี้ผมตั้งข้อสังเกตผมก็ให้ความเห็นไปว่า บางครั้งเนี่ยมันมีปัจจัยอื่นมากมายนะครับเราก็ไม่รู้นะครับดังนั้นวิธีการพูดแบบนี้อย่าอย่าถลำตัวเองไปอยู่ในจุดเสี่ยง นะครับเพราะว่าถ้าก้าวพลาดแม้แต่ก้าวเดียวคุณจะถูกตลบหลัง และคุณจะกลายเป็นเครื่องมือคนได้ใครเห็นด้วยกดหัวใจรัวๆครับ ใครเห็นด้วยกดหัวใจรัวๆครับ ถ้าคุณจะ ลงไปเต็มๆนะครับเพราะว่าคุกมีไว้ขังคนจนครับ แต่ถ้าคุณมีเงินมีต้นทุนมีรวยคุณ คุณพอที่จะ ยืนหยัด แสดงจุดยืนของคุณแล้วก็ เข็นสิ่งที่คุณเข้าใจเนี่ยมาต่อสู้แต่คุณต้องใช้เงินเยอะ อันนี้ผมพูดในหลักการนะครับไม่ได้ว่าใครนะครับผมสังเกต ก่อนนี้ก็มีฮะก่อนนี้ก็มีคนคนหนึ่งครับ โอ้โหดุดันไม่เกรงใจใครครับ อยู่ฝั่งเรานี่ก็ป๊บป๊บป๊บแล้วก็จะ ถลำไปสู่การด่าทอฝั่งตรงข้ามอย่างรุนแรงอย่างนั้นอย่างนี้เรียกว่าสุดกำลังเพื่อจะ ทำให้รู้ว่า เต็มที่นะครับแต่จู่ๆเงียบไป แล้วก็ หันมาสนับสนุนฝ่ายอื่นแล้วก็มามาทำลายฝั่งเรา เราเคยงงกับคนแบบนี้มามาก่อนนี้แล้ว เราเคยงงมาก่อนนี้แล้วครับ ผมว่าเหตุเหตุหรือปัจจัยที่ทำให้คนกลับตาลปัตรได้เนี่ยมันมีไม่กี่ มันมีไม่กี่ มันมีไม่กี่รูปแบบนะครับ ดังนั้น ใครที่มี สามารถต่อสู้ในกระบวนการยุติธรรมได้ถ้าคุณก้าวเข้าไป แต่คุณต้องรู้ว่าคุณก้าวเข้าไปจุดไหนไม่เกี่ยวกับลุงพลนะครับคุณอย่าเอาลุงพลไปเกี่ยวข้อง เพราะว่าจริงๆแล้วก็มีการยืนหยัดอยู่ฝั่งลุงพลแล้วก็มีรูปแบบในการต่อสู้อยู่ เท่าที่เราจะสู้ได้ โดยไม่ให้ตัวเองเพลี่ยงพล้ำโดยไม่ให้ตัวเองเข้าไปสู่ในความเสี่ยง คุณต้องรู้เสมอว่ามีมาตรา สามสองแปด คุณพูดอย่างนี้มันเป็นการโฆษณาตลอดเวลา การเป็นยูทูบเบอร์เป็นการโฆษณาตลอดเวลาการมี แพลตฟอร์มต่างๆไม่ว่าจะพิมพ์จะพูด คุณกำลังอยู่ใน พูดอะไรไปก็เป็นการโฆษณาเสมอแต่ถ้าคุณไป ไปพูดถึงบุคคลอื่นทำให้เขารู้สึกเขาเสียหายเนี่ย พร้อมที่คุณจะต้องถูกดำเนินคดี ส่วนจะจริงจะเท็จนั้นอ่ะเราไม่รู้ แล้วคุณพร้อมที่จะโดนดำเนินคดีเรื่องอ่าพรบคอมพิวเตอร์ นำความเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อีก ยังมาใหม่อีก พี ดี พี เอ อีก นำเอาข้อมูลเอาชื่อบุคคลอื่นเอาเบอร์โทรคนอื่นไปประกาศไปพูดไปจาโดนไปอย่างมันมีสามอย่างนี่แหละครับต้องระวังดังนั้นอย่าไป ถ้าห้าวมากคุณต้องมีพื้นฐานของตัวเองดีถ้าห้าวนะ เพราะมิฉะนั้นคุณจะเดินเข้าไปสู่หลัก แล้วเขาก็รู้แล้วว่าเฮ้ยมันเข้าตรงนี้แล้วอ่ะ อ้าวขู่มันเลย ขู่มันเลย จะให้ฟ้องหรือว่าคุณจะ ทำตามที่ผมบอก ถ้างี้ครู หมดราศีหมดราศี หมดราคาหมดราศี อันนี้จุดให้ระวังนะครับผมบอกหลายครั้งขนาดผม ผมไปพูด ติ๋มติ๋มในช่องอื่นมีคนแคปไปให้ มีคนที่อยู่กับเรารักเรามากนะครับอยู่ในกลุ่มเราพร้อมที่จะแคปสิ่งที่เราพูดแม้แต่ผมพูดแบบติ๋มติ๋มนะครับเขายัง ส่งไปยานแม่เลย ดังนั้นโซเชียลไม่ว่าคุณจะอยู่จุดไหนนะครับย้ำอีกทีให้ใช้ เราไม่รู้หรอกว่าใครเป็นมิตรเป็นศัตรู บางคนจูบปากกันอยู่อาจจะเป็นศัตรูกันได้ สายลับ <laughs> รู้จักว่าสายลับอย่างสายลับเป็นบุคคลที่ เกิดมาแล้วไม่น่าจะเกิด <laughs> นะครับ เพราะว่า คำว่ามุสาของคุณเนี่ยมันอยู่ในใจ มุสาของคุณมันอยู่ในใจ แล้วไปหลอกลวงคนอื่นให้คิดว่าตัวเองเป็นคนเดียวกันเป็นคนพวกเดียวกันพวกนี้บาปครับ ดังนั้นใครที่อยู่ในกลุ่มพวกเราเองนะครับคุณอับเปหิตัวเองออกไปเลยครับอย่าไปตกนรกด้วยครับ คือคุณจริงใจก็อยู่ในฝ่ายจริงใจจะต้องไม่ไปเสพคบกับคนที่อยู่ตรงฝั่งตรงข้าม ไม่ใช่มานั่งเอ้ยเหมือนคนพวกเดียวกันอยู่นุ่งนิ่งให้เขาเชื่อใจ นะครับให้เขาเชื่อใจ มันบาป เพราะจิตใจคุณ ไปสวามิภักดิ์ไปคารวะคนข้างนอก แต่คุณมาทำเพื่อจะ ให้คนอื่นมาทำลายคนข้างในเนี่ย มันบาปดังนั้น จงไปที่ชอบที่ชอบเขาจึงบอกว่าไปที่ชอบที่ชอบ คุณชอบอะไรไปแล้วมีความสุขแสดงว่าคุณมาอยู่กับฝั่งเราเนี่ย เหมือนตกนรกครับคุณจะเอาใจยังไงมามีความสุขกับพวกเราครับเพราะคุณกำลังมาเป็น <laughs> อย่างที่แอดโอ๊ตว่าคุณมาเป็นหนอนอยู่ คุณจะมีความสุขกับพวกเราได้ยังไงแสดงว่าคุณมาอยู่กับพวกเราคุณกลั่นแกล้งที่จะเป็นความสุขคือบาปมากครับสงสารนะ อย่าทำอย่างนี้เลยครับนะ <laughs> นะใครเห็นด้วยกดหัวใจรัวๆครับเขาคงมาอยู่แบบ แทนที่จะไปอยู่ในที่ชอบที่ชอบไปอยู่ในคนเขาที่ที่ชอบ แต่กูจะมาฝังอยู่ตรงนี้เพื่อจะเก็บข้อมูลให้ ให้ผู้ที่มีพระคุณของตัวเองแสดงว่าคุณรักพวกเขาแต่คุณเกลียดพวกเราแต่ก็พยายามมานั่งเพื่อจะเก็บข้อมูลให้เขา มันบาปครับเกิดมาเป็นคนทั้งทีอย่ามาเป็นอย่างนี้ อย่าเป็นสายลับมันบาปแสดงว่าเป็นเวรกรรมของคุณเนี่ย ต้องถูกใช้มาเนี่ยมันเป็นเวรกรรม แทนที่จะมีอิสระเออประกาศอิสระเนี่ยหลายคนประกาศอิสระแล้วเนี่ยอย่ามาบาปในใจอย่ามากลั่นแกล้งอย่ามาอยากได้ข้อมูลอะไร มันบาป จำไว้จำไว้ เกิดมาเป็นคนทั้งทีอยู่ในที่ที่ตัวเองมีความสุขเสือกมาอยู่กับฝั่งตรงข้าม เพื่อจะมาเจาะแจ๊ะเพื่อจะมาอวดเพื่อจะมาทำเป็นรักเป็นกันเอง ที่ไหนได้ครับไส้ศึก <laughs> ไส้ศึกนะฮะแสดงว่าคุณต้องถูกบังคับ คุณจะต้องมีอะไรที่ คนคนนั้นเขา กำลังเหยียบคุณอยู่ คุณอาจจะไม่เต็มใจจะทำแต่อาจจะมีอะไรที่คุณต้องไถ่โทษ หรือต้องไถ่อะไรของเขาอยู่นะแบบนี้นะฮะ สมัยโบราณก็มีอย่างนี้นะ สมัยโบราณก็มีอย่างนี้นะครับ อาจจะมีถ้ามึงไม่ทำอย่างนี้นะ พ่อมึงต้องตายกูจะเผาบ้านมึงแบบนี้ มันต้องมีอะไรบีบคับเขาอยู่ เขาจึงเหมือนคนบาป คนบาปนะครับนะ <laughs> นะครับ สวัสดีครับผมทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ โอ้เจ็ดร้อยไลค์นะครับนะเจ็ดร้อยไลค์ครับขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ก็ห่วงห่วงอาจารย์เนาะ